สวัสดีค่ะ หนูอ้นฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับอ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นรถรุ่นเอเวอเรสต์นะที่จอดอยู่ข้างหลังอ้นค่ะ เป็นรถ EVEREST Titanium ค่ะ ราคาค่าตัวของเขาไม่รวมแต่งนะคะ อยู่ที่ 1,897,000 บาทนั่นเองค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะคันนี้ด้านหลังของเรานะคะ เป็นรถหล่อมากพอเขาแต่งเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองค่ะ ก่อนที่พี่ๆนะคะ จะไปชมความหล่อรอบๆคันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องอ้นนะคะ จะได้มีแรงในการทำคลิปถัดๆไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอ้นจะพาพี่ไปชม ความหล่อของคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ นี่กระจังหน้าพี่ๆไม่ค่อยเห็นใช่ไหมปกติเราก็จะมีกระจังหน้าของเราที่เห็นกันอยู่บ่อยๆเนาะแต่คันนี้เขาเป็นกระจังหน้าที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คันนี้เป็นกระจังหน้าเลนดอนนั่นเองค่ะ เป็นสีดำเงาตัดด้วยสีแดงและน้ำเงินแบบนี้เลย ดูรู้สึกเหมือนรถในยุโรปเนาะ รถยุโรปบางรุ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ ไฟของเขานะคะ เป็นไฟ mini light ในส่วนนี้พี่ๆสามารถเลือกทำสีได้นะ คันนี้เขาทำเป็นสีส้มเข้ามานะคะ แต่เราก็จะทำเป็นสีขาวสีแดง สีฟ้าสีชมพู เลือกทำได้หมดทุกสีนั่นเองค่ะ และเขามากับพร้อมชุดสเกิร์ตงานของเลนดอนเช่นกันนะคะ สเกิร์ตของเขานะคะ เป็นสีขาวตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยดำเงาเข้ากับกระจังด้านหน้ารถนั่นเองนะคะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถด้วย และคันนี้นะคะก็รองรับเซ็นเซอร์มาให้เราแล้วเรียบร้อย พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้แล้ว คันนี้เป็นการครอบเข้าไป คันนี้เป็นการครอบตัวรถเข้าไปเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ เป็นไงบ้างคะด้านหน้าของเขาก็จะหล่อประมาณนี้เนาะให้ชมด้านหน้าแล้วที่สำคัญเราจะต้องไปพูดถึงห้องเครื่องกันนะ เดี๋ยวไม่พูดถึงห้องเครื่องจะมาไม่ถึงเนาะช่องของน้องอ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของอ้าว ในส่วนเปิดผิดทางเดี๋ยวไปทางนู้น ต้องขออภัยนะคะพี่ๆเพราะว่าบางทีก็อาจเรามีการสับสนซ้ายขวากันบ้างในบางทีเนาะ คันนี้นะคะก็ เปิดฝากระโปรงที่ทางผู้โดยสารได้เลยนะคะ และเราก็ทำการเปิดด้วยวิธีการที่ง่ายดายมากๆเลยค่ะสำหรับผู้หญิงก็สามารถทำได้ ซึ่งน้องอ้นเนี่ยก็คือผู้หญิงนะ ใช่ไหมน้องอ้นคือผู้หญิงเนาะ ไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ปะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับโช้คไฟฟ้าให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากแบบเปิดใช้งานง่าย ก็ติดโช้คไฟฟ้าเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับ อะไรบ้างในเครื่องยนต์เดี๋ยวอ้นจะพาพี่ๆไปชมทีละจุดกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวอ้นจะเริ่มจากซ้ายไปด้านขวานะคะ ทีละ step เลยเนาะด้านซ้ายของเขามีน้ำยาหล่อเย็นนะคะ แล้วก็น้ำมันเบรกนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้ก็อย่าเติมให้สูงกว่า max ให้ต่ำกว่า min นั่นเองนะคะสำหรับในส่วนนี้เขามีเตือนในระบบ Ford Pass ให้เราแล้ว ตอนนี้ใช้งานง่ายมากๆเนาะเข้าศูนย์ง่ายสะดวกสบาย และอันนี้นะคะก็เป็นที่เติมปั่นน้ำฝนนะคะ ก็แนะนำให้พี่ๆใช้น้ำสะอาดเนาะจะได้ไม่ต้องตกตะกอนนะในการฉีดปั่นน้ำฝนนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้เป็นเครื่องกรองอากาศนะ แล้วก็ตัวดูดอากาศเข้าไปนะคะสำหรับพี่ๆใส่ลุยนะ ก็ลุยประมาณนี้พอนะ อย่าลุยสูงเข้ามานะ ดูดน้ำเข้าไปเครื่องพังทันทีนะคะ และคันนี้มาพร้อมกับระบบ Electric Brake Booster นะคะ Electric Brake Booster ดียังไง ก็เป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองนะคะพี่ๆทำไมถึงต้องเป็นเบรกไฟฟ้า เบรกไฟฟ้าเนี่ยเขาทำงานควบคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะคะ ก็คือจะควบคุมจากกล่องเรดาร์ด้านหน้านั่นเองค่ะ รักษาระยะห่างให้ขับให้และเบรกให้เอง จนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆกลับไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาเบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยเนาะ และในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ มาพร้อมกับแผ่นโฟมซับเสียงค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยซับเสียงด้วยและช่วยดูดซับความร้อนไม่ให้กระจายทั่วห้องเครื่องนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับท่อ IC Intercooler นะคะ แล้วก็ไดชาร์จขนาดใหญ่ที่สุดแล้วในกลุ่มของรถ 7 ที่นั่งนั่นเองค่ะ และในส่วนนี้เขามีช่องว่างไว้ทำไม ช่องว่างเนี่ยช่วยให้ห้องเครื่องของเราอ่ะสวยขึ้นด้วยเนาะ การวางเครื่องของเขาสังเกตดูนะพี่ๆเขาจะวางต่ำกว่าตัวถัง แล้วก็ลึกเข้าไปด้านใน เป็นการจัดวางที่สวยเนาะ และตรงนี้ไม่มีสายรุงรังนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆที่เคยเห็นรถที่มีสายระยงระยางเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีรีเลย์ควบคุม ตอนนี้นะเขาใช้รีเลย์ควบคุมพัดลมไฟฟ้าให้ทำงานแยกต่างหากกับตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ ก็ปกตินะคะจะดึงภาระเครื่องยนต์นะคะ มาให้พัดลมทำงานนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเขามีรีเลย์ควบคุมเขาก็ทำงานใครทำงานมันนั่นเองนะคะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะเขาก็เป็นแบตเตอรี่ AGM มาให้เรานะคะ เป็นแบตเตอรี่ 80 แอมป์เนาะจ่ายไฟได้ลึกจ่ายไฟได้ร้อยนะคะสำหรับพี่ๆที่จะไปลุยออฟโรดนะ มีการตะแคงรถหรือว่าใด ๆ ก็ไม่ต้องกลัวนะ น้ำกลั่นกระเด็นออกมานะเขาจะมีโครงกิจแล้วก็เจลดูดซับด้านในไม่ให้น้ำกลั่นกระเด็นออกมาทำลายพวกความเสียหายข้างนอกห้องเครื่องนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกล่องฟิวส์กล่องไฟท่อแอร์แบ่งฝั่งเย็นไว้เย็นร้อนไว้ร้อน เย็นไว้เย็นดียังไงก็ดีตรงที่ว่าเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยแอร์ของเขาจะเย็นเร็วฟอร์ดเนี่ยแอร์เย็นเร็วมาก และแอร์เย็นเจี๊ยบด้วยจริงไหมคะพี่ๆอ้อนพาไปชมห้องเครื่องมาโดยประมาณนะคะ อยากเจาะลึกยังไงก็โทรเข้ามาหาอ้นได้นะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวอ้นจะพาไปชมรอบๆคันอีกทีค่ะ คันนี้นะปิดลงง่ายมาก พี่เพียงกดลงเท่านั้นนะ เอารับไว้นิดนึงก็ได้ นี่ แล้วโช้คเขาก็จะทำงานของเขาเนาะเราก็ปล่อยได้เลยปึ๊บ นี่ เป็นไง ปิดง่าย เปิดง่าย สะดวกสบายใช้งาน พี่ผู้หญิงก็ทำได้ ด้านข้างของเขาค่ะ คันนี้นะคะ แต่งเป็นสไตล์แบบว่าหล่อหรูพรีเมียมเนาะเขาก็เลือกใส่ตัวซุ้มล้อเป็นสีดำเงาเข้ามาเนาะให้ตัดกับกระจังหน้าด้านหน้ารถนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อของเขานะคะ เขาเลือกใส่ล้อแม็กสีดำเงาแบบนี้เลย มาพร้อมกับขอบสีเงินเนาะแล้วก็ตัดด้วยหมุดเนี่ยรอบล้อแบบนี้เลยออฟเซ็ตของเขาจะอยู่ที่-18 เน้นล้อไม่ได้ล้นมากนะคะ ก็จะพอดีกับซุ้มเลย นี่จะลดยื่นออกมาแบบนิดๆเลย ถ้าพี่ๆอยากได้ล้อล้นๆนะ ก็ไป-24 -44 ได้เลย แล้วก็ในส่วนของยางของเขาเป็นยาง all terrain นะ และเป็นยาง BF Goodrich ด้วย ใครไม่รู้จักไม่มี นั่นเองเป็นยางที่นิยมแล้วก็เป็นยางที่ดังอยู่แล้วนะ KO2 รุ่นของเขารุ่นนี้นะคะ ใส่มายางของเขาจะเงียบนิ่งนั่นเองนะคะ และในส่วนของมือก็ดำแล้วเรียบร้อยไปจับล้อรถเนาะ อ่ะมาในส่วนของเครื่องยนต์ bi-turbo นะคะ เครื่องยนต์ bi-turbo คืออะไรเป็นเทอร์โบ 2 ลูกนะคะ ก็ทำงานสลับกันนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันนะคะ จะช่วยถนอมเทอร์โบให้อยู่ได้นานนั่นเองนะคะ คันนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะคะพี่ๆ และสีขาวของเขาก็มา clean clean แบบนี้เลยเนาะ และในส่วนด้านข้างรุ่นไทเทเนียมไม่ได้มาสีนี้นะคะพี่ๆ กระจกมองข้างของเขานะ มาเป็นสีโครเมียมนะ สีโครเมียมก็คือสีเดียวกับคำว่าไทเทเนียมแบบนี้เลยนะ แต่คันนี้เอกลักษณ์ของเขาคอนเซปต์ของเขาคือขาวตัดด้วยสีดำเงา เขาก็เลย wrap เป็นสีดำเงาเข้ามานั่นเองนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อย มีกล้อง 360 องศาให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวเตือน ในมุมอับ มีมาให้ที่กระจกมองด้านข้างแล้วเรียบร้อย คันนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่เอากันสาด นี่เขาชอบแบบเรียบๆ clean clean ก็ดูดีนะพี่ๆ ไม่ได้ติดกันสาดก็เท่ไปอีกแบบ และในส่วนราวหลังคานะ นี่ไทเทเนียมเขาจะเป็นราวหลังคาสีนี้มาเลยจากโรงงานนะคะ และเบ้ามือกันรอย คันนี้ก็ทำเป็นสีดำเงาเข้าคอนเซปต์ของเขาเลย เบ้ามือกันรอยได้ และเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้ด้วยนะ แค่เบ้ามือก็ดูหรูแล้วนะ ในส่วนของบันไดด้านข้าง เป็นบันไดข้างเดิมมาจากโรงงานนะ แล้วก็อ้นจะพาไปชมภายใน ในส่วนของภายในคันนี้พิเศษยังไง อ่ะวาร์ปไปดูกันเลย นี่พิเศษตรงที่ว่าสีพาลีนมายังไงก่อน สีพาลีนจ่ายตังค์10,000นะ พี่ๆได้เบาะพาลีนแบบนี้เลยเนาะ นี่น้องจะขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดู การสตาร์ทรถเพียงปลายมือสัมผัสนะคะ นิ้วจิ้มปุ๊บสตาร์ทได้เลย ขับง่าย แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ นี่พวงมาลัยไฟฟ้าดียังไง นิ้วเดียว นิ้วเดียว นิ้วเดียวก็คือขับเบามากๆนะคะ เบาดียังไง ดีตรงที่ว่าพี่ผู้หญิงขับนะ ไม่ต้องกลัวกล้ามโตเนาะจริงไหมเราต้องโอ้โห ถ้าเราขับแบบว่าระยะทางที่เร็วขึ้น ไม่ต้องกลัวรถร่อนนะพี่ๆเขาก็จะหน่วงตามความเร็วของรถให้เราเลยพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ multifunction เขามาให้เราแล้วที่พวงมาลัยแบบนี้เลย มี Adaptive Cruise Control ที่น้องอ้นพูดด้านหน้านะ ตรวจจับจากกล้องด้านหน้ารถนี้เลย พร้อมกล้องเรดาร์ทำงานแบบรักษาระยะห่างให้ควบคุมรักษาระยะห่างให้ขับให้ แล้วก็เบรกให้เองจนถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ ในส่วนของเบาะของเขานะคะ ปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางนะคะ ก็ปรับได้ทั้งทางด้านผู้โดยสารและผู้ขับขี่เลยนะคะ เดี๋ยวอ้นพาไปชมด้านนู้นต่อค่ะ ในส่วนของจอของเขานะคะ ก็เป็นจอ Sync 4A นะคะ รองรับ Auto CarPlay Apple Android นะคะ ขนาดอยู่ที่ 12 นิ้วนั่นเองค่ะ แอร์เป็น Dual Zone เนาะ ออโต้ซ้ายขวามาให้เราแยกโซนนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed ด้วย และมาพร้อมกับระบบการถอยเข้าซองจอดอัจฉริยะด้วยนะคะ ก็คือพี่ๆสามารถกดเข้าซองให้เขาทำงานเองได้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้มีขับ 4 มีขับเคลื่อน4ล้อมาให้เราด้วย สามารถเข้าขับเคลื่อน4ล้อได้ในความเร็วด้วยนะพี่ๆ ขับไม่เกิน 100 กิโลเมตรอะเข้า 4 เรากดปุ๊บ 4 High 4H นั่นเองนะคะ เรากดปุ๊บเขาเข้าเป็นขับ 4 ให้เราอัตโนมัติให้เราเลยนะ ไม่ต้องจอดรถแล้วเข้าเกียร์นั่นเองนะคะ ในส่วน เบรกมือเขาเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบขับขี่ของเขานะคะ ก็มีมากับระบบการขับขี่แบบ Drive Mode 6 โหมดนะคะ มีระบบปกติ แล้วก็ประหยัด ลากพ่วง ถนนลื่น โหมดโคลนร่องนะคะ แล้วก็โหมดทรายนะคะ เป็นไงบ้างคะ ขับได้ทุกสภาพถนนจริงๆนะเอเวอเรสต์ของเรา ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆ เดี๋ยวน้องอ้นพาไปชมด้านหลังกันต่อค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะเขาแต่งชุดแต่งงานของเรนดอนเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้านหลังก็ใส่เป็นชุดสเกิร์ตของเรนดอนเลยมีสัญลักษณ์คำว่าเรนดอนแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับท่อคู่สี่เหลี่ยมสีดำเงาแบบนี้นะคะทำสีขาวตัดดำเงาเข้ามาให้เรา คันนี้ก็รองรับเซ็นเซอร์ให้เราแล้วเรียบร้อยนะ และในส่วนของสัญลักษณ์ 4x4 เขาก็คงความโครเมียมไว้นะนี่ เพราะว่ารุ่นไทเทเนียมเขาจะเป็นโครเมียมนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ signature นะคะ แบบนี้เลยเป็นไฟ LED แบบ Full LED นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลังของเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะ ก็เป็นดูเท่ๆเนาะมีสไตล์ทำสีดำเงาตัดด้วยสีขาวแบบนี้เลยพร้อมไฟเบรกดวงที่ 4 เพิ่มเติมเข้ามาด้านนี้นะคะ และก็คันนี้นะคะ เขาสามารถเปิดท้ายแบบไฟฟ้า สามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้ด้วย แล้วก็เปิดจากรีโมทกดจากตรงนี้ก็ได้แล้วก็ด้านหน้าได้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายของเขานะคะ เขาปรับไฟฟ้านะ ยันแถวที่ 3 เลยนะคะพี่ๆนี่อันนี้เราเอาเบาะขึ้นให้นะคะ นั่งได้จริงนะ ยันแถวที่ 3 เลยนั่นเองค่ะ และตกแต่งภายในแบบนี้แล้วแต่ชอบเนาะ หรือจะพับเรียบขนสำหรับขนสัมภาระได้เลยนะคะ พี่ๆสำหรับพี่ๆที่จะใช้งานนะ เพียงเราแบบคลิกเนี่ยเตะเตะไปปุ๊บนะเขาก็ปิดให้เราออโต้เลยเนาะ และมีระบบกันหนีบให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องการหนีบนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถสไตล์นี้นะคะ ก็โทรเข้าหาน้องอ้นมาปรึกษาได้เลยเอเวอเรสต์นะคะ สามารถแต่งแบบนี้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่น1ล้าน3 77 จนถึง1ล้าน9 22 กันเลยนะคะสำหรับพี่ๆอยากได้รถสไตล์นี้นะคะ โทรเข้าหาน้องอ้นที่เบอร์ 0948808998 นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องอ้นด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ